นพรัตน์ไม้หอม เสียงปรบมือและรอยยิ้มของท่านเป็นกำลังใจครับ ตั้งแต่ฉากแรกถึงฉากสุดท้าย
ที่เคารพผมนพรัตน์กราบชาวจังหวัด ชลบุรี ฉากแรกออกมาหน้าเวที ขอบคุณที่มานั่งชม น้อมโน สิโลราบไหว้เจ้าภาพ จัดหาผม ให้แฟนหญิงชาย ได้นั่งชม ปรบมือให้ผม กับเจ้าภาพ
เสียงปรบมือ
สักที
นี่คือพระเอกนพรัตน์ ไม้หอมครับหัวหน้าผู้นำทีมงาน
ให้สุขของ สโมสรดังคำพรที่กล่าวมานี้ ให้ท่านร่ำรวยถูกลอตเตอรี่1 ปี 30,000 ใบ เอาไปเยอะๆเลย อย่าเจ็บ อย่าจน ให้ชาวเมืองชน จงพ้นป่วยภัย ไร้ความทุกข์ สุข สบาย แฟนหญิงชายจงได้ ร่ำรวย ขอบคุณ ขอบคุณ ให้โชคจงหนุน ให้บุญจงช่วย ชมนพรัตน์ กลับไปบ้าน แล้วรวย ใครมอบรางวัล รับรองว่าท่านจะรวย ผลบุญ จงช่วย ผมอวย พร
เสียงปรบมือให้กับพระเอกนพรัตน์ไม้หอมครับ
ขอบคุณคณะท่านเจ้าภาพนะครับตระกูล ตะเคียนเงินนะครับ
ไม่ได้แลเลยฉัน
และพบกับคุณบุญส่งโพสีครับ
มารับรางวัลก่อนพี่
รับรางวัลก่อนแป๊บหนึ่ง
ขอบคุณความรักความเมตตาที่มอบให้กับพระเอกของท่านนักร้องของคุณ นพรัตน์ไม้หอมนะครับ วันที่ 19 นี้นะครับเราพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทาง
เราจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ ขอบคุณป้าไพเราะนะครับเดี๋ยวพบกันเดือนมกรานะครับศาล เจ้าพ่อสุวรรณลอยล่องนะครับหาดวอนนภา ขอบคุณชาวเมืองชลนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจสวัสดีท่านผู้ชมที่
ขอบคุณมากพี่
ติดตามชมทางไลฟ์สดด้วยนะครับวันนี้
แฟนพี่แอสใช่ไหมเนี่ยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆครับ
อ๋อคาราบาว
ขอบคุณ
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กับเพลงของท่าน นักร้องของคุณนพรัตน์ไม้หอมด้วยนะครับแล้วก็คืนนี้ขอบคุณทางคณะท่านเจ้าภาพที่น่ารักทุกท่านนะครับเดี๋ยวเชิญพระเอกนพรัตน์ด้านหน้าเวทีด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
สักครู่นะครับสักครู่นะครับ
ขอเวลาสักประมาณ2 ชั่วโมงนะฮะ
ไม่นานขนาดนั้น
วันที่ 18 นี้นะฮะประชาสัมพันธ์ให้ พระเอกนพรัตน์น้องแอมน้องกรและชานนท์นะครับไป ทำการแสดงกับพระเอกเฉลิมชัย โคสิทธิพิพัฒน์ เฮ้ไม่ใช่สิ
ขอเชิญบุญส่งนะครับ
เฉลิมชัยมาไหนนะ
ขอเชิญคุณบุญส่งครับ
18 นี้นะครับที่อยุธยาซิตี้พาร์คนะฮะก็ไปให้กำลังใจพระเอกนพรัตน์ด้วยขอบคุณมากครับ
อย่าลืมนะครับเรา